ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อ วิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี ต่อไปก็จะได้พูดเฉพาะในเรื่องของมงคล หมายความว่าสิ่งที่เป็นมงคลที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ มาถึงข้ออนวัชชานิกัมมานิ หมายถึงการไม่ประพฤติมิจฉาชีพการประพฤติมิจฉาชีพนั้นเป็นอัปมงคล การประพฤติสัมมาชีพนั้นเป็นมงคล เมื่อพระพุทธเจ้าทรงตรัสเช่นนี้แล้ว เราก็พอจะมองเห็นว่ามิจฉาชีพนั้นคืออะไร ความคดโกงต่างๆนั้นล้วนเป็นมิจฉาชีพ การที่ทำให้บุคคลผู้อื่นเดือดร้อนด้วยอาชีพนั้นเป็นต้นว่าการค้ายาเสพติด การค้าสุราอะไรต่างๆเหล่านี้ ก็ถือว่าเป็นมิจฉาชีพ เพราะว่าสิ่งนี้ทำให้บุคคลต้องเดือดร้อน แม้ว่าบุคคลผู้นั้นจะซื้อด้วยเงิน ไม่ได้ไปลักไปขโมย แต่ว่าก็เป็นสิ่งที่ทำให้เกิดความเสียหายแก่สังคม เพราะฉะนั้นจึงถือว่าเป็นมิจฉาชีพ สิ่งที่เป็นมิจฉาชีพต่างๆนั้นมีเป็นจำนวนมาก อย่างไรก็ตาม ผู้ที่ดำเนินการสัมมาชีพ ก็เรียกว่าค้าโดยสุจริต ไม่ได้คดได้โกง แล้วก็ทำตัวของตนให้บริสุทธิ์ ความที่จะบริสุทธิ์ได้นั้น เมื่ออาศัยอยู่ในโลกนี้มันก็ยาก ไม่ใช่ง่ายที่จะทำตนให้บริสุทธิ์ได้ แต่ถ้าหากว่าใครทำได้ บุคคลนั้นก็ถือว่าเป็นมงคล ถ้าหากว่าการที่มีการดำรงชีพ ดำรงชีพด้วยความไม่บริสุทธิ์ด้วยความคดความโกงในตลอดชีวิตนั้น เมื่อตายไป ความบาปต่างๆเหล่านี้นั้นไม่ใช่จะหยุดยั้งเพียงเท่านั้น จะต้องตามสนองบุคคลผู้นั้นไปทุกภพทุกชาติ ไม่ว่าเขาจะไปเกิดที่ไหนเมื่อไรอย่างไร กรรมนั้นที่เรียกว่าเป็นมิจฉาชีพนั้น จะต้องติดตนตามตัวไปตลอด เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่าเป็นอัปมงคลแก่บุคคลผู้นั้นมากนัก เขาจะต้องเสวยกรรมไป เมื่อเขาได้สร้างกรรมชั่ว คือหมายความว่ามิจฉาชีพการสร้างความชั่วนั้นย่อม ไม่มีการที่จะยกเว้นว่า เมื่อทำความชั่วแล้วความชั่วนั้นมันจะหายไปเองเป็นไปไม่ได้ ความชั่วเหล่านั้นเขาเรียกว่าบาป ความชั่วเหล่านั้นจะต้องติดตนตามตัวบุคคลผู้นั้นไป บุคคลผู้นั้นแม้จะว่าเป็นคนจะร่ำรวย ด้วยการ ทำมิจฉาชีพ มีความสุขในชาตินี้แต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่สร้างมิจฉาชีพเอาไว้นั้นน่ะไม่ใช่ว่าความร่ำรวยต่างๆจะช่วยเขาได้ว่า ให้เขาพ้นไปจาก อบายภูมิ เพราะอบายภูมินั้นเป็นที่รองรับของบุคคลผู้ที่สร้างความชั่วหรือเรียกว่าทำความไม่ดีเอาไว้ อบายภูมินั้นมี นรกสัตว์เดรัจฉานเปรตอสุรกาย สี่สถานนี้เรียกว่าเป็นสถานของ เป็นสถานที่อยู่ของพวกมิจฉาชีพทั้งหลาย ไม่ว่าจะเป็นลักขโมยโจรปล้นไม่ว่าจะเป็นการที่ ทำสิ่งต่างๆที่มันไม่ถูกต้องคำว่าไม่ถูกต้องก็คือสร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนและบุคคลผู้อื่นนั่นเอง อนาวัชชานิกัมมานิ ที่พระพุทธเจ้าแสดงว่าการที่ไม่กระทำเช่นนั้นเป็นการที่ทำมงคลให้แก่ตัวด้วย ทำมงคลให้แก่บุคคลผู้อื่นด้วย เพราะว่าสัมมาอาชีพเมื่อกระทำขึ้นไปแล้วนั้น ก็มีบุคคลที่เข้ามาร่วมในการทำสัมมาอาชีพเป็นคณะเป็นหมู่ เ, เรียกว่าเป็นพวกมากมากขึ้นมากขึ้นพวกนั้นก็เรียกว่าเป็นพวกที่เรียกว่าอยู่ในฐานะมงคล คำว่ามงคลนั้นคือความเจริญ ความเจริญนั้น ย่อม ปิดเสียซึ่งอบายทั้งสี่ อบายทั้งสี่นั้นเป็นอันว่าปิดสนิท ก็มีทางเดียวก็คือเมื่อละจากโลกนี้ก็ไปสู่สวรรค์ เมื่อกลับลงมาจากสวรรค์บังเกิดมาในโลกนี้เขาก็ได้รับความสุข เพราะฉะนั้นบุคคลผู้ที่ปฏิบัติสัมมาอาชีพ จึงถูกกับองค์มรรค ที่พระพุทธเจ้าแสดงถึงองค์มรรคว่าสัมมากัมมันโตการงานชอบสัมมาอาชีโวการเลี้ยงชีวิตชอบอย่างนี้เป็นต้น ด้วยเหตุดังกล่าวผู้ที่มีสติผู้ที่มีปัญญาคือหมายความว่าผู้ที่มีสติมีปัญญานั้นน่ะ เขาถึงได้เลือก เหมือนกันกับคนที่เขาเลือกสิ่งของต่างๆเนี่ยเขาจะเลือกสิ่งของที่ดีๆอันไหนมันดีๆเนี่ย เขาก็จะเก็บเอาไว้อันไหนมันไม่ดีก็เก็บไม่ได้เพราะว่ามันเป็นของไม่มีค่าไม่มีราคา แล้วก็เป็นสิ่งที่ทำให้เน่าบูดหรือเป็นทำเป็นสิ่งที่ให้รกรุงรังเรียกว่าของไม่ดี ส่วนของดีๆเขาก็จะเก็บ เราสังเกตได้จาก ผู้ที่มีความฉลาดต่างๆนั้น สามารถเก็บเงินเก็บทองเก็บข้าวเก็บของเอาไว้ในที่มิดชิดรู้จักเก็บไม่ได้ทิ้งเรี่ยราด เพราะสิ่งของเหล่านั้นเป็นของที่มีค่า เป็นเพชรนิลจินดาเป็นเงินทองเข้าของเก็บไว้ในที่ดีเก็บไว้ไปในที่สมควร นั่นเรียกว่าทำที่ถูกต้อง เหมือนกันกับผู้ที่เห็นว่าสิ่งนี้ไม่เป็นประโยชน์มันเป็นมิจฉาชีพทำให้เราต้องเป็นเดือดร้อนในภายหลังก็ยกเลิกไม่ทำแล้วก็มาปฏิบัติในสัมมาอาชีพอย่างนี้เป็นต้น อย่างไรก็ตามคนทั้งหลายก็จะต้องพากันทักท้วงว่า ถ้าหากว่าไม่ทำมิจฉาชีพและจะไปหารับประทานกันที่ไหนจะมีชีวิตอยู่ได้อย่างไร การมีชีวิตอยู่ก็ต้องทำมิจฉาชีพอยู่ไม่ว่าใครที่ไหน มีคนประท้วงอย่างนั้นขึ้นมา ก็คนที่ประท้วงนั้นก็เรียกว่าไม่เข้าใจ คือคนเราเนี่ยสามารถที่จะเลือกได้ เหมือนกันกับ ผู้ที่มีปัญญา เลือกดูอันนี้มันเป็นหินเอาไว้ทำไมทิ้งมันซะ อันนี้มันเป็นเพชรแล้วเราก็เก็บเอาไว้อย่างนี้เป็นต้น นั่นเขาเรียกว่าคนมีปัญญา เพราะฉะนั้นเมื่อจะอยู่ในโลกนี้ให้เป็นมงคล ก็จำเป็นที่จะต้องใช้ปัญญาสามารถที่จะรักษาตัวรอด เพราะว่ารักษาตัวรอดเป็นยอดดีเพราะฉะนั้น อนวัชชานิกรรมานิการที่ไม่ประกอบมิจฉาชีพต่างๆ เอตมังครมุตตมังจึงเป็นมงคลอันสูงสุดสวัสดี
สาธุ